หรือเปล่า
สวัสดีมิตรรักนักล่าและ เอฟ ซี เกษตร hunter ทุกท่านนะครับผมวันนี้เซนเตอร์ก็เหมือนเดิมนะครับผมมาตกปลา นะ เปลี่ยนเบอร์นะครับผมจากเบ็ดที่ผมใช้บอกว่าใช้เบอร์สิบสองใช่ไหมครับผมเปลี่ยนเป็นเบอร์สิบสี่นะครับผมใช้ตัวนี้นะเบ็ดนะ ทั้งเบอร์สิบสองและเบอร์สิบสี่นะครับมาลูเกียวนะผมเบอร์สิบสี่นะครับปกติใช้เบอร์สิบสองแต่ว่าตอนนี้ขอใช้เบอร์สิบสี่ก่อนแล้วกันคัดไซส์ <laughs> ที่การเกี่ยวเหยื่อก็เหมือนเดิมนะผมหาตะขอแบบนี้นะฮะ เกี่ยวใส่เหยื่อนะผมแต่อันดับแรกนี่ต้องเปิดฝาเหยื่อก่อนนะครับเหยื่อถุงนี้แตกนะครับผม แตกระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นะครับยังไม่ได้ส่งก็เลยเอามาใช้เลยดีกว่านะครับผม อ่ะมาที่การเกี่ยวเหยื่อก็แสนง่ายนะ นี่ฮะ เกี่ยวไว้อย่างนี้นะแล้วก็บีบบีบออกมานะผมบีบบีบออกมานะ อากาศมันร้อนมากนะครับเราต้องดูเหยื่อด้วยนะ ถ้าอากาศมันร้อนมากๆเนี่ยมันจะเหลวๆนะเราต้องเอาไปแช่ตู้เย็นแช่ถังน้ำแข็งหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเพิ่มความเย็นเข้าไปนะครับผมให้มันนั่น นะครับผมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมปั้นขนาดนี้พอนะเบ็ดเบอร์สิบสี่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน หย่อนเนี่ยเพิ่งมาถึงหมายก็เนี่ยลงเรือมาหมายแรกเนี่ยสายผมเปลี่ยนเป็น พี อี นะครับผม ศูนย์จุดแปด นะครับ อืม กดผมกดครับกดครับกดคันนะครับผม ตัวแรกมาแล้ว โอ้ยกดคัง กดคังอ่ะ ครับผมไซส์ก็ข้อมือนะครับ กดคังตัวนี้จัดไป จนได้ครับผม
มาชมกันมาชมกันตัวนี้ แต้มแรกของวันนี้นะคะ
อย่าอย่าอย่าเก็บมากอย่าเก็บสายสั้นมาก เออพยายามยกคันทั้งสูงอุ
แต้มแรกของสวรี
้ยสุดยอด <laughs> อะไรวะ
แต้มแรกของสวรีมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเบรกตัวนี้ก่อน
ระวังเดี๋ยวคันเบ็ดตกน้ำตรงนั้นน่ะตัวเองน่ะ
อือหือ ไม่เขาเปิดเบรกไว้แล้ว
นั่งนั่งนั่งทับไว้หน่อยนะ
เปิดเบรกไว้แล้ว
เดี๋ยวเรามาชมกัน ชมตัวนี้กัน
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
แต้มแรกแต้มแรก
เกือบไม่ได้ตัวนะเนี่ย
ไม่ใช่เข้าไปข้างกอไผ่เลย ไม่รู้ติดอะไรเนาะ
อืม อืมไม่ไม่ติดหญ้าเนี่ย
อยู่นานเลย
ติดหญ้านะ
อืม
อื
บอกแล้วว่าไซส์ใหญ่ตัวนี้ดึงอ่ะ
ม
แต้มแรกของสวรี
สุโคย สุโคย
ยอดเลยเดี๋ยวใส่นี่ เอากระเพาะไม่ออก
ไม่ไม่ไม่เออเอานี่ออกไป คือมันเถอะวะ
ของเราแต่ตัวนี้ไม่น่าจะใหญ่เท่าตัวเมื่อกี้นะ
เหรอ เหรอ
ใช่
ได้คือเก่า
ตักเอาเลยอ๋อไม่ต้องตักอ๋อตักได้ อ๋อไม่เป็นไรของเขา
มา มาเดี๋ยวเขาดึงให้ โอ้สาวรีคือหมานดีเถอะวะ ดูโดดดูเถอะ อือหือ
ถึงเราเปิดฝาผิดทางนะ
แก้ว แล้วครับท่านผู้ชม
กดทันแล้วใช้ใช้งาน
สี่ห้าขีดสี่ห้าขีด เบ็ดเบอร์สิบสี่ครับผมเปลี่ยนใหม่
อ่า
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
โอ้ไซส์เท่ากันกับตัวเมื่อกี้เลย
ใหญ่กว่านิดนึง
เหรอ
อืม
เปลี่ยนขึ้นอยู่โอ้
ใหญ่กว่านิดนึง
ได้ได้
อาละวาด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 
ไซส์ใกล้ๆกัน
อืม อืม ใกล้เคียงนะครับผมมา ไปต่อ พลาด เที่ยวนี้ไม่พลาดครับ
ใช้ได้อยู่ ใช้งานอยู่ เดี๋ยว
อือหือดิ้นดิ อืม ใช้ไม่ใหญ่มาก
เออมันดึงมันเหมือนตัวใหญ่นะ
มันก็กินอย่างนี้แหละ
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
เหยื่อเกษตร hunter น่ะดูมันดูดจ้วบหวานเจี๊ยบ
ตัวใหญ่ด้วยนั่นน่ะ
อืม
เออใช้ได้นะเหมือนไซส์ที่มาด้วยกันเนี่ย
อืม
ที่มาด้วยกันน่าจะรุ่นเดียวกัน เนี่ยรุ่นเดียวกันกับไอ้พวกเนี้ย
อืม
นี่นะ
จัดไป
กอหญ้าเลย
เออ อะไรวะลงปุ๊บกินปั๊บเลย
เพิ่งหย่อนแล้วน่ะ
จับสายมันขึ้นมา
จ้ะ
จับตรงลูกหมุน เออ
เพิ่งหย่อนเลย
โอ้โหไซส์ใหญ่ใช้ได้
ขี้ไหม ปุ๊บกินปั๊บเลยระวังดีๆหย่อนลงไปกินเลย
อืม อืม
ไม่นานเลย
อือหือ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เงี้ย โอ้ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่นะครับ ครับอือหือแก้ว นิ่งๆนิ่งๆเป็นนายแบบหน่อยนิ่งๆเออ